สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Gregory ซ่อมล็อกซี่ครับผมนะ คลิปนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากผมไปเจอมา ผมก็เลยเริ่มมีความคิดขึ้นมาว่า สมมุติว่าที่เราเล่น Five Nights Security Breach ไปใช่ไหมซึ่งแต่ละฉากจบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างหดหู่ครับผมนะ ไม่ Gregory รอดไปได้ก็รอดไปพร้อมกับเฟรดดี้หรืออะไรใช่ไหมมีการฆ่าแกงกันทั้งเกมหุ่นพังไปเยอะมาก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะมี ending ที่อบอุ่นแบบ Gregory หันกลับไปซ่อมหุ่นที่พังหลาย ๆ ตัวที่มันทำพังในภาค Security Breach กับผมนะ แล้วมีฉาก ending ที่เป็นอะไรที่ซาบซึ้งเนี่ย มันจะดีสักแค่ไหนครับผมนะ เพราะว่า Security Breach ไม่มีฉากจบโหดใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยนแปลงฉากจบให้มีแบบซึ้ง ๆ ได้จะเป็นยังไง ผมไปเจอคลิปนี้มาก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกท่านดูผมนะ แล้วผมก็จะ reaction ตัวอื่นด้วยไม่ใช่แค่ สมมุติว่า Gregory ไปซ่อมล็อกซี่ครับผมนะ แล้วก็จะมีซ่อมชิกาซ่อมอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าเราทำดีกับหุ่นพวกนั้นนะ นี่จะเป็น ending ที่น่าสนใจถ้ามันเกิดขึ้นกับผมนะ โดย Channel ของ Two Dev Sensei นั่นเอง โอเค ถ้างั้นก็ทุกท่านอาจจะงงว่ามันคืออะไรผมนะ เราไปดูกันดีกว่าว่ามันประมาณไหน อ่า อันนี้คลิป Gregory ซ่อมล็อกซี่มา นี่ นี่ไงสภาพคุณเธอหลังจากที่เกมจบกับผมนะ เหลืออยู่แค่นี้ตาก็หายใช่ไหม เออ แล้วก็สังเกตหลายทีว่าล็อกซี่นี่ชอบร้องไห้ ในตอนที่ผมเล่นอยู่ก็ตกใจให้เสียงใครร้องไห้ เอาจริงก็น่าสงสารนะ อืม ดูดิ ไม่มีลูกตายังต้องร้องไห้ น้ำตาไม่จะไหลออกจากไหน ทุยไม่ใช่ Gregory เดินมาเป็นไรเหลอ
Who's there?
ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้โห หันมาจับมือ
It's not your fault.
ไม่ใช่ความผิดเธอหรอก
I just need a little work done.
ฉันแค่ต้องทำงานให้เสร็จ อ่ะ ดึงใหญ่ ดึงทำไม อือหือ นี
I am
่ เอาตามมาคืน
still beautiful,
ฉันยังสวยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
right?
อือหือ Gregory บอกมานี่ อือหือ ทำไมมันซาบซึ้งกูน้ำตาจะไหล <laughs> งอแล้วก็ซ่อมให้เป็นแบบใหม่เลยครับผมนะ อือหือ เฮ้ยหนู
Thank you.
ขอบคุณมาก โอ้โห ซึ้งมาก What the fuck เน่แล้วก็เนี่ยผมนะ เฟรดดี้ก็อยู่ของเราอยู่แล้วผมนะ แต่ว่าเฟรดดี้ก็ได้เพื่อนของเขากลับมาคือล็อกซี่ เพราะหลายครั้งเฟรดดี้ก็พูดเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนเสมอผมนะ ตอนที่เราเอาลูกตาของเธอมา เฟรดดี้ก็ถามเอามาได้ยังไงฟะ เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฟรดดี้ยังชอบในล็อกซี่อะไรแบบนี้ผมนะโฆษณาอย่าเออ อารมณ์ประมาณนั้นครับผมนะ มันจะดีแค่ไหนถ้า Security Breach มีฉากจบที่ซาบซึ้งแบบว่าเรากลับไปซ่อมหุ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออ ก็คาดหวังว่า ดี แอล ซี ที่น่าจะมาในเร็ววันนี้จะมีอะไรแบบฉากจบแบบนี้เพิ่มเติมมาฉากจบที่เราช่วยหุ่นต่างๆที่พังอะไรเงี้ยเออเราไปทำเขาพังเรากลับมาช่วยแล้วหุ่นมันมาชอบเราแล้วได้ happy ending แบบนี้ ผมดูแล้วน้ำตาจะไหลครับผมเนี่ย <laughs> แล้วเจ้านี้ก็ทำอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับผมนะ Gregory ซ่อมชิกาด้วยเป็นยังไงมาดูกัน เนี่ยผมนะสภาพชิกะหลังจากผ่านไปทั้งเกมเหลืออยู่แค่นี้ปากโดนเอาไปชิกะ อือหือ บอกตุ้มมาแล้วโอ้โห
Are you okay?
ใน ending นี้เป็นพระเอกเธอโอเคปะเนี่ย <laughs> อือหือ ช่างน่าสงสาร
I... I'm...
ฉันแบบ อือหือ เยี่ยมนี่ชูนิ้วให้ โอ้โห เดี๋ยวรีบอกไม่ไหวแล้ว อะไร ไม่เป็นไรโ อ้โห
Of course you can. Come on.
แน่นอนเธอทำได้เข้ามาสิ อือหือเอื้อมมือไปคว้า อืม ดึงเธอขึ้นมา เอาไปซ่อมมาผมเนี่ย
I found him.
ฉันเจอนายแล้วอ้าวซ่อมเสร็จแล้วเหรอ คุกกี้ไหมอือหือเป็นยังไง นี่กำลังเล่นกล้องอยู่แล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับชิกะโอ้โห มันจะดีแค่ไหน ending นี้โอ้ ผมดูน้ำตาจะไหล Holy fuck แต่ก็เช่นเคยผมนะ Gregory แม่งโคตร genius เลยมึงซ่อมหุ่นได้ <laughs> มึงซ่อมยังไงอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีผมนะแต่ในแง่ในเรื่องนี้ ดูแล้วมันรู้สึก ซาบซึ้งในจิตใจ <laughs> เราซ่อมไปไหมล็อกซี่ชิกะซ่อมไปแล้วใช่ไหมอ่ะ รู้สึกว่าจะมีมอนตี้ด้วยเดี๋ยวไปลองดูมอนตี้ต่อไปจะมาดู Gregory ซ่อม มอนโกเมลี่เกเตอร์ซึ่งสภาพน่าจะพังที่สุดในบรรดาทุกตัวครับผมเนี่ย <laughs> มาดูกัน นี่ โอ้โหคลานมาโอ้ เออขาก็หายแว่นก็ไม่มีแขนก็ขาด <laughs> เอามือไปโอ้อ้าวแล้วพวกหุ่นยาวนี่มาจากไหนโอ้ยมันจะยิงโอ้โอ้โอ้ยมอนตี้บอกมึงยิงกูทำไมกูไปทำอะไรให้อ่ะ นี่สองตัวมาช่วยเอ้ยสองที่เราซ่อมไปผมนะ เลยดีบอกเฮ้ยมอนตี้ ทางนี้อืม
Hang in there, I got you.
เย้ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เย่ อืมโอ้ นี่จะดีแค่ไหนถ้าปืนแม่งยิงหุ่นยามได้เอออันนี้บอกอะไรรู้ไหมมันบอกว่าหุ่นยามมันเป็นตัวเลวที่สุดในเรื่องครับผมนะเนี่ยทุกคนช่วยเหลือจัดการหุ่นยามผมเห็นด้วยผมนะรำคาญแม่งมากตอนเล่น <laughs> ไอหุ่นยามเวนเนี่ย <laughs> อ๋อแล้วก็รอซ่อมนี่เห็นไหม ถ้ามี ending ที่เราช่วยหุ่นทุกตัวให้กลับมารวมเป็นวงเดียวกันได้จะดีแค่ไหนนี่ เกเตอร์แล้วการซ่อมใช่ไหมอืม Party time เย่ เท่านี้แล้วก็ซ่อมครบทั้งวงครับผมนะเอ มันไงมันดีจริงเลยอ่ะผมว่า ดี แอล ซี จะมีอะไรแบบนี้ผมนะ เออทั้งหมดนี้เป็น SFM นะเออคนสร้าง SFM ต้องขอบคุณ channel นี้ผมนะที่สร้างในเรื่องดีๆให้เราได้ดูครับผมนะแต่ว่า มันมีจุดหนึ่งที่ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่ตกกระจายเหมือนกันก็คืออันนี้ผมนะ คืออันนี้ยังพอโอเคนะแต่ว่า ตอนเฟรดดี้แม่งมาเนี่ย <laughs> ทุยหลายท่านบอกกูลังซึ้งเลยพี่มึงทำอะไรนะไม่ไม่แบบว่าคือหัวผมแม่งไปนู่นเลยผมนะเห็นฉากนี้แวบๆพอกด stop ตรงนี้ไปนี่แบบโหเสื่อมเลยโอเคผ่านไปผ่านไป <laughs> โคตรแย่ผมนะไม่เพียงแต่จะมีพวกหุ่นตัวหลักเท่านั้นก็ผมนะแต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งที่พิเศษที่ channel นี้ทำขึ้นมาพิเศษก็ผมนะคืออะไรรู้ไหม ก็คือซ่อมบอนนี่ใช่แม้แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าบอนนี่เกิดอะไรขึ้นในภาคหลักครับผมนะมีใครรู้มันพังยังไงหลายคนก็บอกมอนตี้เป็นคนทำหรือว่า บอกถึงทฤษฎีอื่นๆครับผมนะเราไม่รู้ว่าบอนนี่หายไปได้ยังไงและพังอีท่าไหนแต่ว่า channel นี้ก็ทำซ่อมบอนนี่มาด้วยครับผมนะผมนี่แบบอู้แล้วก็จะมาดูคลิปนี้ผมนะมอนตี้ repair แกรมล็อกบอนนี่มอนตี้ซ่อมแกรมล็อกบอนนี่มอนตี้เป็นคนซ่อมด้วยเหรอรอบนี้ไม่ใช่ Gregory สาย genius แล้วใช่ไหม <laughs> ซ่อมอยู่คนเดียวโอเคไหม เป็นยังไงมาดูกัน เดินสลดมา อืม คิดถึงวันเก่าๆ <laughs> วัด มอเดินมาอันนั้นคืออะไร มืดๆเรามองไม่เห็นนะผมเนี่ย หลังจากที่โดน Gregory ช่วยมา มันก็รู้สึกว่าการทำดีนี่มันดีจริงๆอืมแล้วที่ช่วยมาพวกนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะผมนะโอ้แล้วก็แกรมล็อกบอนนี่เดินมาโอ้โหเฟรดดี้บอก holy fuck <laughs> ใส่แว่นของมอนตี้ใช่ไหม เย่ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะกอดมอนตี้บอกใช่แล้วอืมต้องอย่างงั้นเป็นไง แรงมากเลยใช่ไหม <laughs> หน้าตาประมาณ คืนบอนนี่ให้เฟรดดี้ครับผมนะโอ้แล้วก็ทั้งวงนี่บอนนี่อยู่ตรงกลางอ๋อ ครบวงห้าคนนะผมนะ Power Ranger ทีเดียวไว้วัด อืมก็ดีนะผมก็มีอย่างหนึ่งที่หวังใน ดี แอล ซี ที่อาจจะมา น่าจะมาเนาะอืมว่ามันจะมีบอกว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับบอนนี่ผมเนี่ย ไม่รู้ไปทำอะไรมาอยู่ที่ไหนหรือยังไงครับผมเนี่ย <laughs> ก็บอกว่าจะเคลียร์ในจุดนั้นแต่แบบอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดีไซน์แกรมล็อกบอนนี่แน่ๆหรือเปล่าผมนะหรือว่าเป็นจินตนาการของคนสร้างเพราะว่าดีไซน์แกรมล็อกบอนนี่มันยังไม่มีออกมาป่ะ ยังไม่มีใครเห็นป่ะ เออพี่แกนี่สร้างโมเดลมาซะอย่างเท่สุดยอดมากครับผมเนี่ยหลังจากที่เราดู Gregory ช่วยหุ่นทุกตัวไปแล้วเรามาดูเรื่องเรื่อง Gregory กับเฟรดดี้บ้าง <laughs> นะว่าจะมีอะไรคลิปนี้ชื่อว่า Daddy Freddy ผมนะคุณพ่อเฟรดดี้ what <laughs> อืมของคนเดิมเจ้าเดิม นี่ดูไอหุ่นที่มันชอบเก็บการ์ด Security เฮ้ย
Hey, Gregory.
Gregory
I got some pizza for you.
ฉันมีพิซซ่าให้เลย อืม
Thanks, Dad.
ขอบคุณพ่อ อ้าว เออ อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เรียกตัวโอ้ดูตา เออ แบบ อืม
Gregory,
เกรกอ รี่
did you just...
นี่เธอเพิ่งเจอ อืม เอ๊ะ อืม อืม มา อืม โอ้โห โฮซัม อืมหืมใช่ไหม เพราะบางคนก็บอกว่า Gregory เป็นเด็กไร้บ้านผมนะ ไม่มีครอบครัว อืม นี่ มีคำให้ด้วย คนทุกคนสามารถเป็นพ่อได้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าจะเป็น daddy เนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่พิเศษ โอ้โห <laughs> เป็นพ่อได้แต่ไม่ใช่ daddy คลิปนี้นี่เป็นอะไรที่โหสามมาผมนะซาบซึ้งซะเหลือเกิน ประมาณนั้นก็ผมนะ นี่ก็สิ่งที่ผมไปเจอมาแบบโอ้โห เลยอยากจะมาแนะนำก็มันจะดีแค่ไหนถ้ามีฉากจบที่ซึ้งแบบนี้ไม่ได้มีแต่ฉากจบฆาตกรรมพังทลายความรุนแรง ขอแค่บางครั้งเราก็ต้องการอะไรที่ซาบซึ้งและ happy ในหัวใจ ไม่จำเป็นจะต้องมีความร้ายแรงอะไรมากขนาดนั้น <laughs> อะไรแบบนี้ใช่ไหม โอเคผมนั่นคือการ reaction เหล่าคลิปซ่อมทั้งหลายผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต้นฉบับจะทิ้งทุกคลิปที่ผมดูวันนี้ไว้ในข้างล่างข้อมูลคลิปไปหาดูกันได้ หรือใครอยากให้ผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว